พบกันดูนะครับกับช่อง No Name Plus Car Banana ให้เรื่องรถเป็นเรื่องกล้วยๆครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน วันนี้จะพามาพบกับรถที่ให้คำนิยามได้เลยว่าสวยจัดประหยัดจริงนะครับ ดุกมาพร้อมกับ เอ็กซ์ หนึ่ง สอง ศูนย์ ดี LCI แล้วนะครับผม X-Line ไมล์น้อยสุดๆครับ ได้รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ ไมล์แค่ สามหมื่น มือเดียวประวัติศูนย์ แล้วก็คันนี้ได้ BSI สิบ ปีด้วยก็คือ BSI เนี่ยยาวถึงปี สองพันสามสิบเอ็ด warranty ถึงปี สองพันยี่สิบหก แล้วที่บอกว่าประหยัดจริงนะครับ คือมันประหยัดทั้งน้ำมันและประหยัดทั้งเงิน เพราะคันนี้มาพร้อมกับราคา หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน ครับผม ราคาพิเศษกันไปไปชมสภาพกันเลยดีกว่าครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง โนเนม และคาบานาน่าฝากกดหน่อยนะครับ ฝากกดหน่อยนะครับ กดหน่อยนะครับ กดเลยครับพี่ พี่ยังไม่ได้กดเลย กดเลย
ครับมาดูความใหม่ในห้องเครื่องของเจ้า เอ็กซ์ หนึ่ง สอง ศูนย์ ดี คันนี้กันนะครับ ฝากระโปรงแบบดึงสองครั้งแล้วเนาะยกขึ้นสบายๆนะครับ นี่น็อตเดิม ไม่มีขยับนะฮะสวยๆ อย่างที่บอกไปต้นคลิปครับ ใหม่จัดประหยัดจริงนะครับโอเค สภาพตัวถังสวยมากไม่มีอุบัติเหตุนะครับ เจ้านี่ก็มาพร้อมกับเครื่องดีเซล สองพัน ซีซี Twin Power Turbo นะเทอร์โบหนึ่งลูกนะครับผมย้ำเลยเทอร์โบหนึ่งลูก Twin Power หมายถึงเครื่องยนต์ BMW ที่มีเทอร์โบนะครับ เกียร์ออโต้แปด speed นะฮะแรงม้าสูงสุดหนึ่งร้อยเก้าสิบ ประหยัดน้ำมันสุดๆ ยี่สิบ กิโลลิตรทำได้ครับผมโอ้มันประหยัดจริงๆ เครื่องยนต์ลูกนี้น้ำมันหนึ่งถังกรุงเทพเชียงใหม่ทำมาแล้วนะครับสำหรับรุ่นนี้นะหนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้าก็อัตราเร่งทันใจอยู่แล้ว เดี๋ยวไปดูสภาพความสวยรอบคันกันต่อครับ สภาพสีตีให้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะครับใหม่กริบแทบจะเหมือนรถออกจากโชว์รูม LCI แล้วไฟหน้าก็จะเป็นเส้นแบบสไตล์หกเหลี่ยมแบบนี้นะนะครับผม ไฟหน้าออโต้ปัดน้ำฝนออโต้ Full LED นะสำหรับไฟหน้านะครับ มีไฟตัดหมอกเป็นเส้นยาวมาให้แบบนี้ กระจังหน้าตัว LCI ก็ดูใหญ่ขึ้นนะครับ สวยดุดันมากขึ้นนะโอเค ล้อนะครับ wide spoke นะฮะล้อเดิมโรงงานนะครับ ขอบ สิบแปด มาพร้อมกับยาง สองสองห้า เท่ากันทั้ง สี่ ล้อ ใครที่ได้คันนี้ไปได้ยางใหม่ไปด้วยนะครับ สี่ เส้นนะฮะ ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ คุ้มๆกันไปเลย ไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกมองข้างนะครับ ด้านบนก็มี ราวหลังคามาให้ก็ไว้ติด rack นะครับผมเพิ่มเติมกันไป มือจับคู่หน้ามีระบบ smart key นะครับ ล็อกรถปลดล็อกได้นะฮะ ฝาท้ายไฟฟ้า แล้วก็ไฟท้ายนะครับ ทรง แอล ซี ไอ ก็จะมาเป็นแบบนี้นะฮะ ด้านหลังมี badge เอ็กซ์ หนึ่ง แล้วก็ S Drive สองศูนย์ ดี S Drive ก็คือขับเคลื่อนสองล้อนะครับ ในรุ่น เอ็กซ์ หนึ่ง จะเป็นขับเคลื่อนล้อหน้านะครับผม ท่อไอเสียออกสองนะฮะ ที่เก็บของหลังรถนะครับ คันนี้ก็จะมี kick sensor ด้วยนะ เตะเปิดเตะปิดได้นะครับผม เปิดที่มือจับอย่างที่ทุกทำเมื่อกี้ก็ได้ หรือว่าใช้รีโมทก็ได้นะครับ อืม ช่องเก็บของก็ยังใหม่อยู่เลยนะครับเบาะหลังพับได้สามตอนนะ แล้วก็ที่เก็บของ extra เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บยางอะไหล่นะครับ ในปัจจุบัน บี เอ็ม ดับเบิลยู เนี่ย มันจะมีบางรุ่นที่มียางอะไหล่ แล้วบางรุ่นที่ไม่มีนะครับ รุ่นที่มียางอะไหล่แปลว่าไม่ได้ใช้ยาง run flat ถ้ารุ่นที่ไม่มียางอะไหล่แปลว่าใช้ยาง run flat เราสามารถดูได้ง่ายแบบนี้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูในรถกันต่อครับผมเปิดมาก็จะเจอกับการตกแต่งด้วยหนังสีน้ำตาล พร้อมด้วยลายไม้แบบด้านแบบนี้นะครับ ให้ความรีแลกซ์นะครับ ดูสบายสไตล์ธรรมชาติ ตรงนี้เป็นปุ่มปลดล็อกล็อกรถนะครับ ปรับกระจกต่างๆเนาะ แล้วก็เปิดปิดฝาท้ายอยู่ข้างล่าง นี่ช่องใส่ของเนี่ยใหญ่ขึ้นนะครับ ต้องใช้คำว่าใหญ่ขึ้นกว่าโฉมที่แล้วเยอะมากๆ โฉม อี แปดสิบสี่ อะนะ พอมาเป็นรหัส F ปุ๊บ โอ้โห body ก็ใหญ่ขึ้น ที่เก็บของก็เยอะขึ้นนะครับนี่สภาพเบาะสวยๆ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะครับ ตรงนี้ก็เป็นสวิตช์ไฟออโต้ ตัดหมอกหน้า fog lamp ด้านหลังนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นที่เปิดฝากระโปรงแบบดึงสองครั้งนะฮะ รถสวยมากครับ เดี๋ยวไปสตาร์ทเครื่องกัน กุญแจเป็นทรงเรือใบแบบนี้ ปลดล็อกล็อกรถ เปิดปิดฝาท้ายนะครับ ขออนุญาตสตาร์ทเครื่องก่อนนะครับผม โอเคร้อนได้ใจพอสมควรนะครับ แต่วันนี้ก็ยังดีมีร่มมีลมบ้างนะครับ เลขไมล์สองหมื่นเก้ากว่าก็สามหมื่นนั่นแหละนะครับ เข้ามาก็จะเจอกับพวงมาลัย multifunction สามก้านแบบนี้นะ มี speed limit คือไม่มี cruise control เป็น speed limit นะครับ แล้วก็โหมดความบันเทิงต่างๆนะครับบลูทูธต่างๆ เพิ่มลดเสียงนะ โอเค การด้านขวาก็เป็นปัดน้ำฝนนะครับ ด้านซ้ายก็เป็นไฟเลี้ยวนะครับ กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัตินะครับ เพื่อความปลอดภัยนะฮะ หน้าจอ iDrive เป็นทัชสกรีนแล้วนี่สะดวกยิ่งขึ้นนะครับ ทัชสกรีนก็ได้หรือว่าจะหมุนที่ปุ่มก็ได้นะครับ แอร์แยกสองโซนซ้ายขวานะฮะ ฟอนต์วิทยุเดิมนะครับ ช่องใส่แก้วน้ำเนาะ เกียร์แปด speed อยู่นี่ โหมดการขับขี่นะครับ มีสามโหมด Sport Comfort แล้วก็ Eco Pro นะครับ ตามโหมดเขาเลยครับ สปอร์ตก็กระฉับกระเฉงรวดเร็วนะครับ Comfort จะเป็นโหมด Standard คือสตาร์ทเครื่องทุกครั้งมาเป็น Comfort แล้วก็ Eco Pro ก็ช่วยประหยัดน้ำมันนะครับเบรกมือไฟฟ้าอยู่นี่เนาะ แล้วก็ปุ่ม iDrive นะครับ ช่องเก็บของตรงที่วางแขนนี่มีสองชั้นแบบนี้นะฮะ ก็รถมันก็ใหม่จัดนะเนาะ คือเอี่ยมทุกอย่างเลยนะครับนะขับสบายขับดี คือมันขับดีกว่าตัวก่อน แอล ซี ไอ เยอะพอสมควรเลยนะครับ คือความกระด้างเนี่ยมันหายไปเยอะ นุ่มขึ้นอ่ะ แล้วมันก็ได้ความประหยัดที่มันประหยัดสุดๆด้วย โอ้โห โคตรประหยัดอ่ะสำหรับเครื่องดีเซล บี เอ็ม ดับเบิลยู นะ ของ เอ็กซ์ หนึ่ง นะ โอ้ประหยัดจริงๆ ใครหารถประหยัดประหยัดแล้วก็ใช้งานสารพัดประโยชน์เนี่ย คันนี้ตอบโจทย์มากๆนะครับ ไปดูเบาะหลังกันต่อครับผม ที่วางขาก็เหลือ สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ดุกสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง หนัก เก้าสิบ นะครับ ก็ยังนั่งได้สบายๆนะ เพราะฉะนั้นตัวใหญ่กว่าดุกอีกหน่อยก็ได้ ตัวเล็กกว่าดุกนี่นั่งสบายมากเลยนะครับ มีช่องใส่เอกสารยางยืดตึงเปรี้ยนะครับ มีช่องแอร์ด้านหลังพร้อม ยู เอส บี Type C สองจุดนะครับ ไม่ต้องแย่งที่ชาร์จกันนะฮะ เบาะหลังสวยๆ มีจุดยึดเบาะเด็กให้สองตัว แล้วก็นี่ที่วางแขนกับช่องใส่แก้วน้ำเป็นแบบนี้นะครับ นั่งหลังก็สบายนะครับ นั่งหน้าก็เป็นคนขับก็สบาย คันนี้คือมันสนุกไปได้ทั้งคันรถนะฮะ ขนของก็ขนได้เยอะ เบาะหลังพับเปลี่ยนแปลงได้หลายรูปแบบ ที่สำคัญเลย ล้านสี่เก้าเก้า คันนี้ราคาพิเศษจริงนะครับ เดี๋ยวไปสรุปกันครับว่าเจ้า เอ็กซ์ หนึ่ง สองศูนย์ ดี แอล ซี ไอ คันนี้เหมาะใครบ้างครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ใหม่จัดประหยัดจริงนะครับผมกับ เอ็กซ์ หนึ่ง สองศูนย์ ดี คันนี้ ทวนกันก่อนนะ ได้รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด มือเดียว ประวัติศูนย์เลขไมล์น้อยแค่ สามหมื่น นะครับ ผมก็ สองหมื่น ปลายๆนั่นแหละนะครับ BSI ก็ยาวๆ สิบ ปีนะครับ ถึงปี สามสิบเอ็ด warranty ถึงปี ยี่สิบหก โอ้โห ครบครบคุ้มคุ้มใช้ได้แบบ worry free เลย แล้วราคาอีก หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน เครดิตดีจัดไฟแนนซ์เต็ม มาดูกันดีกว่าว่ามันเหมาะกับใครบ้าง อยากได้รถครอบครัวประหยัดน้ำมันดูแลง่าย แล้วก็ worry free ให้ศูนย์จัดการไป คันนี้ตอบโจทย์มากๆครับผม สภาพพร้อมใช้นะฮะเอาไปก็เติมน้ำมันขับ ได้เลยสบายๆนะครับไม่ต้องไปดูแลอะไรที่เหลือศูนย์ก็ดูแลให้สนใจยังไงติดต่อเข้ามาครับลิงก์ไลน์ด้านล่าง คิว อาร์ Code ที่เราขึ้นไว้หรือแน่นอนด่วนที่สุดโทรมาได้เลยน้องแจมรอรับสายคันเดิมไม่ได้ใช้เราก็รับเทิร์นคลิปหน้าจะเป็นรุ่นไหนยี่ห้ออะไรฝากติดตามนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง โนเนม กับคาบานาน่าสองช่องของเราด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย โนเนม ใกล้จะแสน sub แล้วขอพี่ๆเพื่อนๆช่วยกันนะครับครับผมฝากด้วยนะครับ โนเนม กับคาบานาน่าสำหรับวันนี้ดูขอตัวก่อนละครับพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ